迫る初夏地獄の軍団。
ครับสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะก็อยู่ในโปรเจกต์ Level Up ผมนะกับตัวของ Kamen Rider Knight นั่นเอง แล้วก็ประวัติคร่าวๆของ Knight ผมนะก็คือแปลงร่างโดยคุณอาคิยามะเรนผม เพราะว่าเรนเนี่ยเขามีเป้าหมายในการต่อสู้ก็คือเขาต้องการจะช่วยแฟนสาวของเขานะเพราะว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยล้มป่วยคือเอลิเนี่ยเขาล้มป่วยผมนะทำให้รักษายังไงก็รักษาไม่หายอ่ะเพราะงั้นเรนจึงอยากจะชนะผมนะเพื่อช่วยเหลือแฟนสาวนั่นเอง แต่ว่าตอนหลังเนี่ย ช่วงแรกผมนะเรนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ต่อสู้แบบว่าเพื่อตัวเองไงแต่ตอนหลังเมื่อเจอกับชินจิผมนะทำให้เขาเนี่ยได้เปลี่ยนความคิดแล้วก็ต่อสู้เพื่อส่วนรวมผม ถือว่าเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เลยทีเดียว และสำหรับตัวของ Kamen Rider Knight ผมนะ จุดเด่นก็คือร่างกายที่แบบว่าสีแบบกรมธาตุอ่ะสีฟ้าแบบเข้มๆผมนะ ถือว่าเท่ผม แล้วก็จะมีการ์ดที่แบบว่าเรียกผ้าคลุมออกมาเป็นการป้องกันนะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเท่ผมนะ แล้วก็ตัว สัตว์คำสัญญาคือตัวของค้างคาวเองผมนะ ประมาณนั้น ซึ่งภายในเกมผมนะ เราสามารถที่จะเห็นร่างของไนท์สวายผมนะสวายชิปูเอง ก็ถือว่าเป็นร่างที่ไม่ธรรมดาผมนะ ก็จะนอกจากที่จะเปลี่ยนเป็น ดาบของผมนะที่ถือเนี่ย ก็จะกลายเป็นธนูได้ผมนะ ถือว่าไม่ธรรมดานะ จะเรียกว่าธนูก็ไม่เชิงผมนะเรียกว่า หน้าไม้แล้วกันผมนะ ประมาณนั้น คู่แรกผมนะ เราเจอกับคาเมเดอร์โอจานั่นเองผม มาไนท์กับโอจา
仮面ライダー。
คาเมเดอร์ไนท์
ライダー同士は戦うんだ。
โอจาผมนะ สีมันจะมนๆหน่อย <laughs> มา ซอตโตเบโต ฟันไปสองที่
こんなものか。
จับคอไม่ได้ สับเข้าไปทีนึง เราเรียกอาโตเบะมันจะตายไหมเนี่ย อาโตเบะ เรียบร้อย Climax Time ปิดฉากละ Final เวน ลูกเตะคนสวรรค์ เรียบร้อย อย่างเท่ โอเครอบแรกมาได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ถือว่าดีนะได้30,000 คู่ที่2ผมนะเราเจอกับคาร์มเรเดอร์โอดินนั่นเอง มา เอาละแกสินะคือไรเดอร์คนสุดท้าย ฉันนี่แหละไรเดอร์คนสุดท้ายอ่ะเตรียมใจไว้ซะ ไรเดอร์ GM เอาละซอตเบโต ฟันไป2ที สู้กับเจ้าโอดินมันต้องล่างเซอร์ไวชิปูเฮ้ยมันวาร์ปมา <laughs> ตกใจ เอ้ยอยู่นิ่งๆนะไอ้หนูเอาละรู้เรื่อง มาแล้ว ซอตเบโต ยิงหน้าไม้เซมันนั่นแหละ โบเข้าไป climax time เรียบร้อยจบไปซะโอดิน ดูนี่ ไอ้คาแบ็กของฉัน <laughs> จัดไป โม่เขาให้หนึ่งทีล็อกไว้แล้ว ซัดพลังไปทีนึง เป็นยังไงล่ะไม่ต้องถึงขนาดต้องขับรถไปชนหรอก Mission clear รอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย60,000กว่านะถือว่าค่อนข้างเยอะ คู่ที่3ผมนะเราเจอกับคาร์เรเดอร์ฟาร์มเองผมแต่ว่าเรามากับริวงะนะริวกะริวงะ เฮ้ย <laughs> ดูสิท่าเหมือนกันเลย พี่ชายของชินจิ เรามาดวลกันเลย สองตัวนี้ดีไซน์คล้ายๆกันไง ซอตเบโต มา จับคอ ลองตีเบาบ้างโอ้เขาให้ โซ่เข้าไปทีนึง ฮึบ เอาละอาโตเบะ ใช่ได้ไหมวะ โอ้ไม่ใช่อาโตเบะเป็นค่าคุมป้องกัน สวบ ไม่ต้องให้เรียวงะออกมา ตอนนี้แหละเรียวงะพี่ควรจะออกมา พร้อมยังเรียวงะ <laughs> Double Rider Kick ฮึบย่า โอ้อย่างเท่49,000นะก็ถือว่าไม่แย่ คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคาร์เมเดอร์ดิเครตนั่นเองและได้ที่ฐานพังมา พร้อมยังโลคิ ไม่มีปัญหาหรอก ดิเคตมาละ แบล็กแมนต้องเจอกับแบล็กแมน มาซอตโตเบโต โป๊ะเขาให้หนึ่งที ซอกเข้าไปอีกทีนึง มันน่าจะเลี่ยงแล้วนะ เอาละ ใส่เกาะโชว์หน่อย ตัดกำลังไป อึ๊บเรียบร้อย ใครไม่ช้าแล้วเว้ย เตรียมตัวใส่ดิเคลต พร้อมยังลูคิ เอาเลยไหน <laughs> เดี๋ยวนี้ดับเบิลดับเบิลคิก โอ้เจ้า Mission clear รอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ 50,000กันนะถือว่าค่อนข้างเยอะ โอเคผมนะตอนนี้ก็มาสู่ช่วงของ Level Up สักทีผมนะซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของ Master Ryuki นะ เพราะมันมีค่อนข้างเยอะไง รอบนี้ตัวของริวงะครับผมจัดมา เพิ่งได้ใช้เมื่อกี้เองนะแต่ว่า <laughs> มาดูจะเบาๆจัดไป ตัวนี้โดดเด่นเรื่องของพลังป้องกันสินะเนี่ย เอาพลังโจมตีปกติก่อน ใส่ให้เต็มไปเลย โอเค เวล 10ละ มาพลังป้องกัน ตึ๊บ ก็น่าจะพออยู่นะ เพราะเดี๋ยวเราอัพ ability อยู่ โอเค ต่อ นี่คือท่าไม่ตายผมนะ special โอเคเดี๋ยว20แล้ว ต่อไปก็ ซื้อ ability อู้มีตั้ง4อันนะ โอ้เรื่องง่ายไม่ธรรมดาปกติคนอื่นนี่มีแค่2-3อันนะมีแค่3อะส่วนใหญ่อะ เรื่องง่ายนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเช็คก่อน โอ้ลดป้องกันลงแต่ว่าอันนี้ถือว่าดีนะ อันนี้ล่ะ อันนี้นี่ถือว่าค่อนข้างจะเลวร้ายนิดหน่อย โอ้อันนี้เจ๋งเลย อย่างน้อยก็โจมตีปกติก็เข้าอะเยอะเหมือนกันอะ มันคล้ายๆกันนะ ผมว่าเอาอันนี้แล้วกัน ป้องกันบวก2เอานี้แหละโอเค โอเคผมนะก็จบไปแล้วผมนะสำหรับโปรเจกต์ Level Up ไปกับตัวของ Kamen Rider Knight นั่นเองเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะตัวละครตัวนี้นะว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทเด่นมากนะผมนะในซีรีส์เนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นพระเอกเลยก็ได้ผมนะประมาณนั้นเลยผมสำหรับซีรีส์ต่อไปอ่ะก็คือยังคงอยู่ในริวคิเหมือนเดิมผมนะแต่ว่าตัวละครที่จะใช้เนี่ยคิดว่านะน่าจะเป็นเชสเซอร์ผมนะผมจำไม่ผิดผมนะไม่ก็โซได้แหละโอเคยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณนะติดตามรับชมเจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> มันเป็นตัวละครที่เท่นะตัวนี้ไนท์อ่ะดราก้อนไนท์
Right now, body song, making nothing, body loud, tell me you your reason for your song, reason.